สวัสดีครับแบงค์ Honda นะครับ เดี๋ยววันนี้แบงค์จะพาลูกค้ามาดู City นะครับ เป็น City ตัว Hatchback ถ้าดูภายนอกอาจจะไม่รู้นะคะว่าเป็นรุ่นย่อยอะไร คันนี้ที่ลูกค้าเห็นทั้งหมดนะครับ ชุดแต่งล้อแม็กอะไรต่างๆ ตรงนี้ เป็นโปรโมชั่นตอนนี้นะครับ ก็คือเป็น Modulo Package แบงค์ติดตั้งแถมให้ลูกค้าทั้งหมด เดี๋ยวแบงค์จะพามาดูว่าที่แถมให้มีอะไรบ้าง เป็นโปรโมชั่นเฉพาะตัว City สี่ ประตูนะครับ แล้วก็ตัว City Hatchback S Plus ที่จะแต่งให้เต็มแบบนี้ รุ่นอื่นมีแต่งให้เหมือนกันครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ล้อแม็ก เดี๋ยวแบงค์จะพามาดูว่ามีอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้านะคะ ถ้าเป็นตัว City S Plus นะครับ กระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียมแบบนี้ รังผึ้งสีดำนะครับ แล้วก็ตัวช่องไฟตัดหมอกจะยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ แต่ว่ามีบล็อกให้เรียบร้อยแล้วลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มได้ ไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ ไฟแสงสีเหลืองนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวด้านนอกนะครับ แล้วไฟสูงจะอยู่ด้านในสุด มีไฟ Daylight ให้แล้วนะครับ เป็นไฟ Daylight แบบ แอล อี ดี กระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะครับ ตัดกับสีเดียว ตัดกับสีตัวรถ แล้วก็นี่เลยครับ ล้อแม็ก Modulo ขอบ สิบห้า นิ้วนะครับ เป็นของแท้จาก Honda เป็นสี two-tone แบบนี้ปัดเงา แล้วก็ตัดด้วยสีดำ สเกิร์ตด้านข้างนะครับ สเกิร์ตรอบคัน ด้าน ด้านหน้าจะมี สอง ชิ้นซ้ายขวา แล้วก็จะมีโลโก้ Modulo แบบนี้นะครับ ส่วนด้านข้างก็จะมีโลโก้ Modulo ตรงนี้ให้เหมือนกัน จะทำสีเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ จะทำให้กลืนกันไปหมด แล้วก็ดูเท่ดูเต็มมากขึ้น ตรงนี้จะเป็นตัวของคิ้วซุ้มล้อ ตรงรุ่นนะครับ City แล้วก็เป็นของแท้เหมือนกัน คิ้วกันศาสตร์นะครับ เป็นของแท้ สเกิร์ตด้านหลังนะครับ จะมี สอง ชิ้นซ้ายขวา มาพร้อมกับโลโก้ Modulo เหมือนกันนะครับ โลโก้ Modulo ตรงนี้เป็นของแท้นะครับ ลูกค้าต้องแจ้งก่อน โชว์รูมแบงค์จะแทบจะไม่ติดของเทียบเลยนะ เซ็นเซอร์ สอง จุด พร้อมกับทำสีเดียวกับตัวรถนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝาท้ายกัน ปุ่มเปิดไฟอาฝาท้ายจะอยู่ตรงด้านไฟใต้ไฟตรงนี้นะครับ แล้วก็ไฟจะเป็นไฟส่องทะเบียนแบบสีขาวแล้ว ถัดท้ายเป็นของแท้นะครับ หมอนรองคอ นมหุ้มเบลม่านบังแดดสามอย่างนี้จะเป็นของเทียบเคียงนะครับ ถัดท้ายของแท้ ยางอะไหล่จะอยู่ด้านล่างนะครับ มีตัวดึงตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับชุดซ่อมยาง อ่ะไม่ใช่ครับ เป็นชุดอาถอดล้อนะครับ เป็นแม่แรงต่างๆ แล้วก็ไฟส่องสว่างในเก๋ง ฝาท้ายจะเป็นไฟแสงสีเหลือง หลอดจะอยู่ฝั่งด้านซ้ายฝั่งเดียวนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้เป็นที่แขวนสำหรับลูกค้าเผื่ออยากแขวนอะไรนะครับ มาพร้อมกล้องมองหลังนะครับ แบงค์ติดตั้งเพิ่มให้กับลูกค้าเรียบร้อย ส่วนไฟท้ายของรุ่น S Plus นะครับ ถ้าเป็นไฟหรี่เวลาเปิดไฟหน้ากลางคืน ไฟหรี่ตรงนี้จะเป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟเบรกจะเป็น แอล อี ดี ส่วนไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟถอยหลังจะเป็นไฟปกติเป็นหลอดธรรมดา ชุดกันชนด้านหลังนะครับ จะเปลี่ยนใหม่ ตรงนี้จะเป็นลายแบบนี้เลยนะครับ เป็นสองชั้น แบบนี้สำหรับรุ่น Minor Change นะครับ ที่ติดตั้งมาจากโรงงาน แล้วก็ไฟทับทิม ตัวตัว R ไฟทับทิมจะอยู่ตรงนี้ เป็นไฟสะท้อนแสงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวแบงค์พามาดูข้างใน แผงด้านข้างนะครับ ตรงนี้จะเป็นแบบพลาสติกแบบแข็งนะครับ ตัวเปิดปิดกระจกจะออโต้ฝั่งคนขับนะครับ ที่เหลือจะเป็นไฟฟ้า ล็อกกระจก ล็อกรถปลดล็อกรถ แล้วก็กระจกปรับไฟฟ้านะครับ มือจับประตูด้านในจะเป็นสีดำแบบนี้ คิ้วบันไดสแตนเลสนะครับ มีโลโก้คำว่า City ตรงรุ่นนะครับ แล้วก็เป็นของแท้ แล้วก็แบงค์ติดตั้งเพิ่มในตัวของแป้นวางเท้าแบบสปอร์ตนะครับ แล้วก็ไฟสองเท้าเป็นแสงสีขาวของแท้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้สองของรุ่น City นะครับ จะมีช่องเก็บของลูกค้าจะใส่เหรียญหรือจะใส่บัตรคีย์การ์ดอะไรก็ได้นะครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มในเรื่องของตัวระบบการควบคุมการทรงตัวของรถนะครับ ลูกค้าไม่ต้องไปปิดเขานะครับ เปิดให้เขาทำงานโดยอัตโนมัติ แต่เวลาถ้าเกิดลูกค้าไปล้างรถน้องๆที่คาร์แคร์อาจจะเช็ด หรือว่าไปโดนแรงไม่ต้องตกใจนะครับ ปุ่มนี้เขาจะขึ้นคำว่า off ที่หน้าปัดตรงนี้นะครับ ลูกค้ากดค้างแค่ประมาณ สาม วินาที ระบบเขาก็จะกลับมาทำงานให้อัตโนมัติ เบาะของรุ่น S Plus จะเป็นเบาะผ้าสีดำเดินด้วยด้ายสีขาวแบบนี้นะครับ พวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction นะครับ ตรงนี้จะเป็นก้านที่จับถนัดมือเป็นแบบสามก้านแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงพวงมาลัยจะเป็นสีดำเงา piano black แบบนี้ ฝั่งด้านซ้ายจะควบคุมเกี่ยวกับการ Entertainment ทั้งหมดทางด้านซ้ายมือทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ส่วนของด้านขวา จะควบคุมในเรื่องของตัวระบบความปลอดภัยก็คือ ตรงนี้จะมีเตือนให้รถอยู่ในเลนนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของตัว Cruise Control เวลาลูกค้าตั้ง Cruise Control แล้วนะครับ ลูกค้าสามารถตั้งค่าให้ได้ว่าเราอยากห่างจากรถคันหน้าได้ทั้งหมดกี่ระดับ ปุ่มนี้จะตั้งค่าให้ทั้งหมด สี่ ระดับนะครับ ลูกค้าสามารถตั้งได้เลย ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบออโต้นะครับ ดูจากก้านได้เลย ตรงนี้จะเป็นออโต้แล้วนะครับสำหรับรุ่น Minor Change หน้าจอจะเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็จะแสดงผลมีตรงนี้อ่าตรงนี้จะแสดงในเรื่องของตัวเกียร์ เบรกมือนะครับ Safety Belt อันนี้ระดับน้ำมันในถัง แล้วก็ระยะกิโลว่าเราวิ่งไปประมาณเท่าไหร่แล้วนะครับ คือรถตอนนี้แบงค์ยังไม่สตาร์ทไฟอาจจะโชว์ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวแบงค์ยังไม่ได้สตาร์ทมารีวิวให้ลูกค้าดู ปุ่มนี้ลูกค้าสามารถตั้งค่าได้นะครับ ว่าอยากให้อ่าจอตรงนี้ครับโชว์อะไร โชว์ระดับน้ำมันเขาก็จะโชว์มาเลยว่าตอนนี้เอเวอเรสกี่กิโลเมตรต่อลิตร แล้วก็น้ำมันในถังวิ่งได้อีกประมาณกี่กิโล เลือกได้เลยครับ ตั้งค่า Trip A Trip B อันนี้ระบบ Safety Support นะครับ ลูกค้าสามารถตั้งค่าได้ว่าบางระบบสามารถปิดได้นะครับ อันนี้ตั้งค่านาฬิกาต่างๆ จอวิทยุนะครับ แบงค์ติดตั้งให้เป็นจอ แอล อี ดี อ่าขอโทษครับ เป็นจอทัชสกรีนนะครับ แล้วก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แบบไร้สายไม่ต้องต่อสายด้วย อันนี้แบงค์เชื่อมต่อไว้ก็จะแสดงในโหมดของตัว Map ว่าลูกค้าจะไปไหน ในเรื่องของตัววิทยุออนไลน์ลูกค้า ตั้งค่าแล้วนะครับ เวลาลูกค้าขึ้นรถเขาจะเชื่อมต่อให้อัตโนมัติ แผงคอนโซลด้านหน้านะครับ จะเป็นสีดำเป็นโทนสีดำทั้งหมดแล้วก็เพิ่มเติมมาตรงนี้ครับ จะเป็นกรอบแอร์ช่องกรอบแอร์ตรงนี้ครับ จะเป็นสีดำเงาแตกต่างจากรุ่นเดิมนะครับ แอร์จะเป็นแอร์ยังไม่ออโต้นะครับ ไม่อิสระซ้ายขวาด้วย จะเป็นแอร์ปรับมือปกติ ไล่ฝ้าด้านหน้าไล่ฝ้าด้านหลังนะครับ ปุ่มเปิดปิดแอร์แล้วก็โหมดตั้งค่าว่าลูกค้าอยากให้ ลมลมแอร์นะครับ เป่าตรงไหนบ้าง ด้านบน ด้านบน ด้านล่าง ด้านล่างอย่างเดียว แล้วก็ด้านบนลมอุ่น ด้านล่างลมเย็น นะครับ หรือถ้าร้อนลูกค้าสามารถกด Max Cool จากตรงนี้ได้ มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้สองช่องนะครับ ตรงนี้สามารถวางของได้ บางอย่างโทรศัพท์วางแนวขวางได้นะครับ มีช่องวางแก้วให้สองช่อง อ่า ตัวแผงครอบเกียร์ตรงนี้จะเป็นสีดำแบบ Piano Black นะครับ ปุ่ม Econ Mode ทำให้ลูกค้าช่วยการการขับขี่ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าจะทำให้ในเรื่องของความเย็นของแอร์แล้วก็อัตราเร่ง drop ลงนะครับ อันนี้ต้องแลกกันนะ อันนี้จะเป็นปุ่ม Idle Stop นะครับ เวลาที่ลูกค้าจอดติดไฟแดง เขาจะประมาณ สาม วิครับ ระบบจะทำงานโดยการดับเครื่องยนต์ แต่ระบบไฟฟ้าทั้งหมด ระบบแอร์จะยังทำงานอยู่เพียงแค่ว่าแอร์อาจจะเย็นน้อยลงนะครับ เขาจะทำงานทุกครั้ง ที่ลูกค้า จอดรถหรือหยุดนิ่ง ถ้าลูกค้าไม่ต้องการใช้ระบบนี้ทุกครั้งที่ลูกค้าสตาร์ทรถลูกค้าจะต้องมากดอันนี้เพื่อให้ปิดระบบ จะต้องกดทุกครั้งนะครับ ที่ลูกค้าสตาร์ทรถ ระบบเขาจะไม่ทำงาน เบรกมือนะครับ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้จะไม่ใช่ที่พักแขนนะครับ จะเป็นช่องวางแก้วสองช่อง ไฟในเก๋งจะเป็นไฟสีส้มนะครับ แบบนี้ แล้วก็ มีกระจก ให้ตรงนี้เป็นกระจกแต่งหน้านะครับ ที่บังแดด ฝั่งนี้จะไม่มีกระจกนะครับ เป็นที่บังแดดอย่างเดียว ส่วนเบาะหลังนะครับ ลูกค้าสามารถปรับพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ จะมีสลักตรงนี้ดึงอยู่นะครับ พับแบบนี้ทำได้เหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ หรือถ้าลูกค้าขนของเป็นของที่เป็นทรงสูง กระถางต้นไม้อะไรแบบนี้ ลูกค้าดึงขึ้นมาแล้วก็พับลง ทำแบบนี้ได้ทั้งสองฝั่งนะครับ เวลาลูกค้าจะเอาเบาะลงก็ดึงตรงนี้ แล้วก็วางลง แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็สำหรับอุปกรณ์ตกแต่งรายการของแถมที่ลูกค้าเห็นทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตัวสเกิร์ต Modulo ล้อแม็กนะครับ ต่างๆทั้งหมดตรงนี้ที่เป็นโปรโมชั่นของ Modulo Package แบงค์แถมให้ทั้งหมดนะครับ ลูกค้าไม่ต้องชำระเพิ่ม แต่งเต็มๆแบบนี้มีในรุ่นของ City S สี่ ประตู และ City Hatchback S Plus นะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจ อยากได้รถคันนี้ไปใช้งาน หรือเป็นรถคันแรก ติดต่อแบงค์มาได้เลยนะครับกรณีเร่งด่วนอยากซื้อรถกับแบงค์โทรหาแบงค์ได้เลย เดี๋ยวแบงค์จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ ด้านล่างทั้งเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี Line หรือลูกค้าท่านไหนที่สนใจโปรโมชั่น Honda รุ่นอื่นๆ ของ Honda ทั้งหมด ทักมาสอบถามโปรโมชั่นกันก่อนได้นะครับ แล้วก็กรณีที่ลูกค้าอยู่ต่างพื้นที่แบงค์อยู่โคราชนะครับ ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด ในเรื่องของการทำสัญญา ลูกค้าไม่ต้องกังวลครับ แบงค์จะมีเจ้าหน้าที่ประจำในแต่ละพื้นที่ของลูกค้าอยู่แล้วทั่วประเทศ ลูกค้านัดทำสัญญาในพื้นที่ที่ลูกค้าสะดวกได้เลยนะครับ แล้วกรณีการส่งมอบรถ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาหาแบงค์ที่โคราช แบงค์มีรถสไลด์ไปส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ ตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลใจนะครับ การชำระเงินต่างๆ โอนเข้าบัญชีบริษัท ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่บัญชีชื่อบุคคล ลูกค้าสบายใจได้นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจทักหาแบงค์ได้เลยนะ